เออชื่อเด็กหญิงศิริตาทัศมาสมาลุชื่อเล่นเพนน้ำหนึ่งอันนี้หนูจะมาสอนทำชีสชีค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ อันดับแรก เราจะเอาขนมใส่ถุง เอาอะไรบ้าง
นี้
อ่า ใส่ถุงเลย ใส่เอาเททั้งถ้วยเลย เทให้หมดเลย ทั้งถ้วยนั้นเลย ถ้วยนั้นถ้วยแรก ถ้วยที่หนึ่งเทลงมาเลยค่ะ ใส่แล้ว อ่า ถ้วยที่สองเทลงมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และถ้วยที่สามเป็นคอนเฟกนะคะ
อ่ะ
หนูชอบกินมากเลย หนูก็เลยใส่ลงไปใช่ไหม กินแล้วมีประโยชน์ใช่ไหม บอกเพื่อนๆด้วย มีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์มากค่ะ
มีประโยชน์มากค่ะ
อ่า เทลงมาเลยค่ะ
เอ้ย
อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ หนูก็เก็บพื้น เคลียร์พื้นที่ค่ะ หนูก็ติดเดี๋ยว อันนี้
เราต้องใส่
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่เป็นเนยละลาย อ่ะ
ละลาย
เพน เพนน้ำหนึ่ง เพนน้ำหนึ่งก็เริ่มบดค่ะ บดเลย
เอ้ ย
บด
น่ะ
บดให้มันเละๆออกแรงหน่อยค่ะ อ่ะ หนูจะทำเอง อึบ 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 อุ๊ย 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 เนี่ย หนูบดเลยค่ะลูก บดเลย
หนูอยากกินคอนเฟลกนะ
อ่า เดี๋ยวค่อยกิน บดให้เสร็จแล้วให้กินหมดเลยนะคะ อ่า หนูก็ทุบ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 ให้มันแตก อ่า ทุบเลย อ่า บด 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 หมุน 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 หมุน
เอ้ย
อย่างนั้นแหละ ใกล้ละเอียดแล้ว โอ้โห น้ำหนึ่งเก่งมากเลยค่ะ
โอ้ยค่ะค่ะ
อุ้ยคันขา มี มีแวะเวลาพักด้วย ขอคันแป๊บหนึ่งค่ะ บอกเพื่อนๆรอน้ำหนึ่งก่อนนะ น้ำหนึ่งคันเสร็จยัง
ยา
เอาเร็วๆสิ เดี๋ยวเพื่อนๆรอนาน เอาบดต่อเร็ว จะเสร็จหรือยังคะ อุ้ยละเอียดแล้วนะเนี่ย ฝีมือ เชฟกระทะหลุดเองนี่เอง <laughs> อ่า พอแล้วค่ะ อ่า เทน้ำหนึ่งมาทำต่อ เทน้ำหนึ่งทำไงต่อคะ อ่ะ เตรียม
ใส่
เตรียม เตรียมบิสกิตผสมกับเนยละลายนะคะเพื่อนๆ อ่า เทน้ำหนึ่งคนเลยค่ะ
โอ้ย
อ่า เทเนยละลายเลยลูก ยุงกัดเหรอคะ อ่ะ เดี๋ยวมาปัดยุงให้นะคะ อ่ะ หนูคนเลยนะคะ คนเลย คนให้หมดเลย อ่า คนให้เข้ากันเลยค่ะ อ่า หนูคน หนูคน หนูคนเลยนะคะ
อืมค่ะแม่
คนก่อน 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 อ่าเราให้เพชรน้ำหนึ่งคนคนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆอ่า
เหนียว
คนให้มัน
เนี่ย
ละเอียดเลยมันจะเหมือนเนื้อทรายเลย
มาเจ้าน่ะฉลาดเลย
เออเหมือนไม่ใช่เหมือนสลามเหมือนทรายไง ทรายที่น้ำหนึ่งชอบเล่นน่ะ อะไรนะ
มันเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ <laughs> ข้าวเหนียวเหรออ่าทำสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะอ่าจะเป็นรูปนี้ เราจะพักไว้ คนให้เข้ากันผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่เพชรน้ำหนึ่ง
เราจะทำอะไรต่อ
ทำมาแล้วก็ได้แบบแบบนี้นะคะนี่น้ำหนึ่งทำไว้แล้วค่ะจะได้ประหยัดเวลาเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ดูด้วยเนาะนี่เพชรน้ำหนึ่งทำไว้แล้วนี่เราแช่ตู้เย็นแข็งแล้วค่ะ
โอ้ย เค
เราให้น้ำหนึ่งทำได้หกถ้วยเลย
เค เค
นี่เพชรน้ำหนึ่งทำได้หกถ้วยเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะเว้นไว้ก่อนพักไว้แป๊บหนึ่ง
ไม่มีนาฬิกาเลยเนี่ย
ไม่มีนาฬิกาเลยอ่ะ เราจับเวลา ดิจิตอลเองเนาะ <laughs> อ่ะต่อไป เราจะทำอะไรกันนะ เตรียมต่อไปน้ำเพชรน้ำหนึ่งอ่ะใส่ครีมชีสเลย
โอ
โอ้เคเทใส่ลงไปใน เครื่องปั่นเลย
มา ตัดโซ่
อ่ะเต็มเลยใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
แกะให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใส่หมดเลย อ่ะเทมาเลยทั้งถ้วยค่ะทั้งถ้วยเลย อ่าเทลงมาเลยค่ะ อ่าแล้วเราก็จะมาตีกันนะคะ อ่ะเทน้ำหนึ่งหลบนะคะเราก็จะให้เนยอ่ะเราลืมหั่นเนยไว้ก่อนนะเราก็เลยปั่นเลย
โอ้
เออ
เอ้ยเราได้ด้วย
ให้มันละลายที่อุณหภูมิห้องนะคะ อืม อ่า ใน ครีมชีสของน้ำหนึ่งจะเข้าที่แล้ว
ต่อไปเราจะใส่
อ่า ต่อไป
เกลือ
เราก็ใส่นมข้นก่อนค่ะใส่นมข้นสองช้อนโต๊ะอ่าเทน้ำหนึ่งเทเลย ลองไว้อ่า สองช้อนโต๊ะนะคะ
เดี๋ยวเช็ดโต๊ะนะคะ
ค่ะเราก็ลองไว้สองช้อนโต๊ะสมมุติว่าสองช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วเราก็ใส่นมข้นจืดนะคะ ปูดปูดปูดสมมุติว่าเราใส่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็จะใส่วิปครีมนิดนึงพอดีเราไม่มีวิปครีมสดเราลืมหมดพอดีเราก็เลยใส่วิปครีมไปเลย
โอ้ย เดี๋ยวแล้วหนู
อ่าแล้วเราก็จะตีอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยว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 เราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
โต๊ะ
นะแล้วก็ตามด้วยมะนาวเลยค่ะ
น้ำมันหมดแล้วค่ะ
ใช่แล้วเราคนก่อนนะคะก่อนที่เราจะตี
โอ้ยเหนียว
เหนียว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 
หนีบหัวใจเลย โอ้
เหมือนจะปลั๊กเราไม่ค่อยดีค่ะ อืม อืม เติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ
น้ำตาลอีกนิดนึง
อืม
เออ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะอ่ะมาน้ำหนึ่งตักให้น้ำหนึ่งตักตักใส่
ทำอะไรกัน
อ่ะตักใส่นี้เลยค่ะ ไหนเพชรน้ำหนึ่งชิมครีมซิครีมชีสอร่อยยัง
อร่อย
ไหนไหนเพชรน้ำหนึ่งลองจิ้มตักชิม ชิมแต้มชิมก่อนว่ามันเปรี้ยวยัง ไหนชิมซิอร่อยยัง ได้ อร่อยไหมเปรี้ยวๆ อือหืออร่อยยังคะ
เยี่ยม
เยี่ยม บอกเพื่อนๆก่อนว่าเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเลย อ่ะเพราะฉะนั้นต่อไปเราเสร็จแล้วทำครีมชีสเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตักครีมชีสใส่ถ้วยอุ้ยเลอะเทอะหมดเลย
ดาวอันนี้
ถ้วยที่เราทำไว้แล้ว สต็อกพร้อมแล้วค่ะ เราจะใส่ครีมชีสกัน
หนูอยากใส่
อ่ะหนูใส่เลย
เอง
เรามีครีมชีสที่ตีไว้แล้วบางส่วน เพราะว่าเรากลัวไม่พอ
โอ้ย
<laughs> อ่าใส่เลยค่ะ
เหนียว
เหนียวเหนียว
โอ้ยเสียเหนียว
ได้ยัง เราเราอัดให้อัดอัดบิสกิตให้แน่นๆ
หยุดเลย
อร่อยสุดยอดเลยอ่ะนี่เพชรน้ำหนึ่งตักเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าตักให้เพชรน้ำหนึ่งก็เกลี่ยเกลี่ยนะคะ อืมอืมเพชรน้ำหนึ่งก็กด อืมได้สามถ้วยพอดีที่เราทำไว้ อ่ะน้ำหนึ่งกดเกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากัน
มา
อ่าเอาเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าแบ่งให้จะได้พอดีสามถ้วย ที่เราเตรียมไว้ ไหนไหนดูสิพอดีไหมคะ
เอาให้เต็มเต็มหน่อย
อืม อืมทำให้เต็มๆอืมเราก็ค่อยๆกดลงไปนะคะ อันนั้นพอแล้วใส่ถ้วยนู้นลูกอ่ะใส่ถ้วยนู้นเดี๋ยวมาช่วย เราชอบกินครีมชีสเยอะเลย เราก็ใส่เยอะๆ อื้อหือมันน่ากินจังเลย
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต รสชาติเหมือนโยเกิร์ตเลยใช่ไหมล่ะ มันเป็นครีมชีส
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อี
เราจะทำ ไหนไหนไหน อุ้ยยุงกัดจริงๆด้วย มันมืดแล้ว น้ำหนึ่งเลิกเพิ่งเลิกเรียนมา เดี๋ยวมาช่วย ช่วยกัน ช่วยกัน จะได้เสร็จไวๆ อ่ะ stop ก่อนเลย
อ้าว
ว้ายแมลงลงไปเลย เอายังคะ
ทำแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่อะไรคะ
ใช่อันนี้ค่ะ
ใส่บลูเบอรี่ค่ะ แยมบลูเบอรี่นะคะ ใส่เลยลูก เดี๋ยวมาตักเข้ามาใกล้ๆ หนูจะใส่ถ้วยใหญ่ก่อนหรือถ้วยเล็กก่อน
ใช่เสื้อใหญ่ก็
อ่า ใส่เลยถ้วยใหญ่
โอ้ย
น่ากินไหม
น่ากินไหม
บลูเบอรี่ชีสเค้กของเพชรน้ำหนึ่งเองค่ะ ไม่ใช่ชีสเค้กสิ บลูเบอรี่ชีสพาย อืม อืม อุ๊ย อุ๊ย แมลงลง แมลงลง แมลงมาสงสัยฝนจะตกค่ะ เดี๋ยว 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 งั้นเราต้องรีบทำพอแล้วลูก ไม่ต้องปาด ไม่ต้องปาด ถ้วยมันจะเลอะค่ะ หนูใส่อันต่อไปเลยลูก อืม นี่นะคะ ของเพชรน้ำหนึ่ง ตาป้าถ่ายตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา สวยไหม น่าทานไหมของเพชรน้ำหนึ่งเองเลย อ่ะพอแล้วค่ะ น้ำหนึ่งใส่อันต่อไปค่ะ อีกอันนึง อันนั้นเราจะไม่ใส่วิปครีมนะคะ อันนี้เราจะใส่วิปครีมด้วย
หนูจะใส่เอ
เรา หนูบีบกดไม่ไหวค่ะ หนูกดไม่ไหว นี่เราเพื่อความรวดเร็วเรา เราไม่ได้ตีวิปครีม เราก็เลยใช้เป็นวิปครีมกระป๋องนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวเพชรน้ำหนึ่งก็จะใส่บลู บลูเบอรี่ไว้ข้างในนะคะ แยมบลูเบอรี่ไว้ข้างใน
นี่
ใช่แล้ว เพชรน้ำหนึ่งใส่ไว้ข้างในเลย อ่า ใส่เลยค่ะลูก ใส่ไว้ตรงกลางนะ เดี๋ยวมาก็ถือว่าอย่าให้มันโดนในนี่ค่ะ อย่าให้มันโดนขอบ หนูตักดีๆ อืม
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าอันเนี้ยหนูต้องระวังไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะ แล้วก็เราก็จะเอียงเอียงหน่อยนะคะ ให้มันเขย่าให้มันเต็ม เต็มพื้นที่
เนี้ย
อ่า บลูเบอรี่ครีมชีส บลูเบอรี่ชีสพายของเพชรน้ำหนึ่งจะเสร็จแล้ว สวยไหมคะ
อันเนี้ย
อันนั้นเดี๋ยวค่อยทำพอแล้ว บอกเพื่อนๆ ทำให้เพื่อนๆดูน่ากินไหมของเพชรน้ำหนึ่ง อ่ะน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งถืออันนี้ให้เพื่อนๆดู
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวน้ำหนึ่งมาทำขนมให้ทานอีกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
โอ้ย